เพื่อ
เออมันตีมันตีให้สลบไม่ได้นี่หว่า
เออ
เออสลบแล้ว
<laughs>
ในเมื่อมีมีในเมื่อผู้หญิงเปิดเราก็ต้องตาม
เอาเลยเหรอ มา
เอาเอาวันเลย
<laughs>
มันตอนนี้มันแบบไม่มีอะไรทำแล้วจริง
อ่ะถอดละ อ่ะเขาถอดละ
ๆนะ เดี๋ยวจะถอดตามแป๊บนึง
<laughs>
ยอมใจเหรอ
สองลุมหนึ่งเหรอ
กูถอดหมดเลยเนี่ย
<laughs>
ตัวเอ็กอยู่ไหนวะ โอเค มันต้องเข้าสายหลังเว้ยเข้าสาย
อ่ะหลังละ หลัง หลังเว้ย
หลัง อืม
<laughs>
อย่างนี้เลย
ผู้หญิงคนเดียวดูทำก็ดิ
ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเอ่อการสงครามครั้งนี้หน่อยครับ อ้าว ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเอ่อการสงครามครั้งนี้ครับ
ครับ อ๋อ อ๋อเกิดที่ว่าเกิดการผิดพลาดครั้งใหญ่นะฮะปืนของเราโดนยึด โดยฝั่งพม่า
ผมว่า
กับกัมพูชา
กับกัมพูชาหมายกัมพูชากับพม่าคนละอันนะมาเท่ากันปะวะ
<laughs> ที่กูเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ย เอาเอากลุ่มที่มันอยู่ในสงครามตอนนี้ ไอ เอส อ่ะเออ
เออ ไอ เอส ใช่
เออ
คือรัสเซียมัน ในระหว่างเออการบรรทุกขนรถถังฮะมันลืมเอากระสุนไปด้วยไงคือมึงเตรียมพร้อมไงมันลืมเอากระสุนไปด้วย
โอ้โห สัมภาษณ์เคโรโระเลย
ฮะอย่ามาสัมภาษณ์กูกูไม่ได้เอาอะไรไปเลย
<laughs>
<laughs>
กูรู้แล้ว
ถึงเอาไปแม่งมาถึงกับกับกำลังจะกัดเลยแม่งกึกเอ้า
เกิดการสู้รบ เมื่อกี้เราเราไม่ได้สู้รบครับเราเอาของไปแจก
เหี้ยแม่ง
เออใช่เราอันนี้ไงของมันเต็มบ้านไงเราก็เอาไปให้เขาบ้างใช่เปล่า
แจกแบบรุนแรงอ่ะ
แต่แบบให้เขาเจ็บด้วย
ก็กินยาตายกันดีกว่าไป
ปะเอาโพลิเมอร์มาคนละอัน
<laughs> ไม่น่าอยู่บนโลกนี่วะ
ปะเอาโพลิเมอร์มาคนละอันหน่อย
เออเอามา เอามา
ไม่โคตรพ่ายแพ้เลย
ที่บ้านเรามีโพลิเมอร์ไหมเนี่ย
เลยเมื่อไม่มีว่ะ
ยอมแพ้
แดก แดกขี้ไปก่อนมา แดกขี้ไปก่อนมา
<laughs> เฮ้ยเรามาขี้
นั่น นั่นคนแรก
เฮ้ยเรามาขี้
นั่นคนแรกแดกแดก
เอาเราช่วยกันเบ่งฮะ
ช่วยกันเบ่ง
อ่ะเอาขี้ไม่ออก
เอา ยังไม่พร้อมที่จะขี้
กดแซด
มันขี้
ยังไม่พร้อม
กดแซด
ไม่ออกอ่ะ
ที่จะขี้
กดแซด
มันขี้ไม่ออกมันไม่ปวด นี่ไงเอาใครจะกิน
ขี้
ผมผมผมเองครับผมเอง
มีแต่คนไม่อยากกิน
ปักกิน ปักกินเลย
ไอ้ตั๊กกินเลย
นัด
กินแล้วครับงับ
นัดกินก่อน
เอ้าไม่ใช่
เอาปลาทิ้งเฉยเลย
อุ้ยพ่วงทิ้งว่ะ
เอาใหม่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 มานับกันนับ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 
เอ้ยเจอเอ้ยแป๊บนึงเจอขี้ป่ะเฮ้ยเจอขี้เจอขี้
เฮ้ยมันอันนี้มันเล็กเกินไหมมันต้องใช้อันนี้เลยเนี่ย นี่นี่
ไม่มีทำแล้วแดกกี้ แดกกี้
เอา
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวจะกินให้ดูนะ
เอาเอาขี้ยักษ์เอาเอาขี้ยักษ์ก่อน
งับ
นี่นี่มันต้องขี้นี้นี่มันต้องขี้ก้อนนี้
โอ้
นี่เอาไปเอฟ
เฮ้ยเดี๋ยวมา
นี่
ใครมีนกเร็วบ้าง
นี่ขี้เทเล็ก
จะไปเอาโพลิเมอร์เหรอ
ใช่
นี่พี่กินขี้เทเล็ก
ไปเอามาไปเอามาจะตายแล้ว
นี่นี่ขี้นี้ขี้นี้นี่
นี่
นี่นี่เอาไปดู
คือผมกินอันนี้ไงผมกินขี้ผมจะตายแล้วอะ
มายื้อ ไม่เอานกเอานกเร็วไปเอาไป
ไปไปใครใครจะตายตอนนี้กินขี้ติดขี้อยู่ฮะติดอันติขี้อยู่
พี่
อันติขี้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 
อ๋อขี้ติดจมูก
ไม่ผมกำลังจะตายฮะ
อ๋อขี้ติดจมูก อ๋อขี้ติดจมูก
ไอ้ขี้ผมเนี่ย
เฮ้ยหายแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ขาดไอ้ก้อนขาดไอ้ก้อนขาดไอ้ก้อน
เดี๋ยวมาฮะเดี๋ยวมาฮะ เรามากินพร้อมกันนะ
อืมเนี่ย
ขี้
ขี้หมู
ได้ได้ได้
ขี้หมูไปเอาไง
เฮ้ยใครเรียกใครเรียกไอ้ตัวเล็ก
มายืนมาอยู่หน้าบ้านกันพร้อมนะฮะจะมาแล้ว
อ่ากินขี้อะไรเนี่ย
แกตายนี่โอ้ยเฮียนี่ชนะนี่หว่าเฮีย
เราแพ้
เอ๊ะเอา เย่เราชนะ
คนชนะต้องกินขี้
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยเราไม่ได้แพ้เอาของไปให้เขาเฉย
อ่ะคนชนะต้องกินขี้
เอาไปคนชนะต้องกินขี้จัด
แม่บอกว่าเข้ามาบอกเข้ามาไอ้สัตว์
จัดให้หลายก้อนเลยเนี่ยเอาไป
ไม่ดิ
เอาเนี่ย สามก้อน สี่ก้อนเลย
เอาเลยเอาเลย
นกแม่งบินโคตรเฉยเลยว่ะ
เนี่ยสี่ก้อนเนี่ยพวกเราต้องกินเร็วๆรีบมาก่อนขี้จะหาย
เจ็ดรับประทานก่อนนี่เรารอโพลิเมอร์ฆ่าตัวตายพร้อมกัน
<laughs>
ยิงมาที่นัดหนึ่ง
เจ้าจงเอาสิ่งที่ข้าต้องการไหมข้ามาแล้วเพื่อน
อะไรอะ
เฮ้ยไอสัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุกไม่ขึ้น
<laughs> ไม่คนไว
ผมเห็นแล้วอะไร
ไวชิบหาย
เฮ้ยเพื่อนเรามาแล้ว
เฮ้ย ไอ้ต้องยืนเฉยๆเดี๋ยวสลบ
ไม่สลบ พีวี
แม่งปากกากบาทเลย
แล้ว
โอ้ยสรุปปะ
อ้าว
อ้าว
หลับสลบเลย คนยิงอ่ะสลบโอ้โหอะไรวะ คนโดนยิงไม่สลบจะเสือคนยิงจะสลบนั่น
คิดว่าแบบแพ้
สะท้อน damage เนี่ยฮะ อ้าวมันปิดพี
สะท้อน damage ตัว
วี
โดนโดนสะท้อน damage ซะงั้น
ตัวตัวดี โดปืนมายิงนกไหม
หลับปะ
โอ้จะตายแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งตาย อาหารเช้ามาแล้ว
เที่ยง เสือหมอบ
อ๋ออ่ะตู้เย็นตู้นี้เลยฮะ เอาไปอันนึงก่อนฮะ รางวัลฮะรางวัล
อะไรอะ
โพลิเมอร์ฮะ มันกินแล้วมันจะคือเออ เรียกว่าอะไรวะ
กินแล้วเหิม
มันจะมันจะมีพลัง
จะมีแบบ
สีขาวๆเนี่ยนะ
มันจะมีพลัง
เป็นเดจะกลายเป็น The Hulk เนี่ย
เฮ้ยมายืน
สีขาวๆอะนะ
เอาหยิบไปดิ
มายืนเรียงกันดิ
หยิบไปดิ หยิบไปดิ
สีขาวๆใช่ป่ะ
ไหนไหนอยู่ไหน
อยู่ในบ้านมาเอาดิ
สีขาวๆโอเคมันอันนี้มันเอามาจากแคนกวินป่ะ
วางแจกเลยเนี่ย ใช่ใช่
ใช่
มันกินแล้วมันจะแบบเป็น
อ๋อ
เป็น The Hulk ไง
มีมีพลังแปลงร่างตัวใหญ่ขึ้น
กินแล้วเป็นไอรอนแมนได้ไหม
ได้ได้มันคิดคิดไงว่าอยากเป็นอะไรก็เป็นนะ
เป็นได้
ไออ๋อไอไอรอนแมนเป็นขวัญใจ
ใช่เป็นไอรอนแมนก็ได้แต่ท่าน ท่าน
เอาตู้เย็นสองอันเนี้ยมาเอาดิ
อ่าใช่ ถ้านั่งดมกาวนะ
เอาอย่าพึ่งไปไหนเนี่ย พี่โป้งเอายังพี่นัทเอายัง
ไปไหนวะเนี่ยยังยัง
อยู่บ้านมามาที่บ้าน พี่โป้งเอามาที่บ้าน
หรือเปล่า
อยากกินเยอะใช่ปะ เอาไปเลยเอาไปเลยสิบอัน นี่หัวหน้าเผ่า
นับนอน
ขอเยอะๆเลย
มันต้อง หัวหน้าเผ่าต้องกินเยอะๆ
ขอเยอะๆเลย
เดี๋ยว
หน่อย
เรียงยืนเรียงยืนเรียง
เอามาเอามาอยากกินเยอะๆแบ่งแบ่งครึ่งนะ
เพราะ
ยืนเรียงหน่อยเดี๋ยวอัดวิดีโอด้วย
ผมอัดอยู่
แบ่งครึ่งเอาแบ่งครึ่ง
อัดตั้งแต่ไอที่ดอนได้
โอเคนี่คือการพ่ายแพ้
แบ่งกูดีเอามาครึ่งนึง
ยืน
พอไหมฮะ
นี่
จะแดกคนเดียวเลยเว้ย
สุมไฟ
เดี๋ยวเนี่ยหิวไว้เนี่ย
เยโด
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้เนี่ยใครยังไม่ได้
ได้หมดยัง
ได้แล้ว
อ่ะใครยังไม่ได้เนี่ย อันนี้เลยฮะ
ฟาดแม่ง
ไปยืนเรียงยืนเรียง go man
มาหัวเผาต้องตายคนสุดท้าย
ฮะไม่ได้เว้ย
หนึ่งสองสาม
ตายพร้อมกัน
เอาอัดวิดีโอ
ไปแล้วหนึ่ง
เอา เอาไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย นี่ไปทำไมเนี่ย ไปด้วย
ไปด้วย
เอา
เอาไปอีกรออะไรอะเคโดโรแอดมิน
เอา เรามายิงฉุบเรามายิงฉุบกันดีกว่า
มา
เพื่อความยุติธรรมดีกว่า เอาไหม
ใช่เป่ายิงฉุบว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายอะ
อ่ะพร้อมอ่ะ อ่ะ
ตายแล้วเกิดใหม่
มันยิง ว่าแต่มันยิงชุบไง
ก็ งั้นเอางี้ผมจะนับหนึ่งสองสามนะให้บอกว่าค้อนกรรไกรกระดาษนะฮะ
โอเค
เป่ายิงชุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดเองผมพูดเอง เป่ายิงชุบ
อ่ะคุณออกเลยผม พร้อมกันนะพร้อมกันพูดพร้อมกันพูดพร้อมกัน
เฮ้ยพี่กดอะไรวะกดอะไรวะ เฮ้ยกด
อ่ะ
พูดพร้อมกัน
อะไรวะ
หนึ่งถ้าผมบอกหนึ่งสองสามพี่ก็พูดเลยนะกรรไกรกระดาษอะไรก็ได้
เออ
หนึ่ง สอง สาม
กระดาษ
อ้าวเงียบวะเงียบ
อ้าวอ้าวอ้าว ไอ้นี่โกงมึงไปก่อนเลยมึงโกง
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ย
เอ้ยเอาใหม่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 
นับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกดตัวเคตายดีกว่ายิงดีกว่า
โอ้พวกพี่ไม่ยอมตายผมตายดีกว่า
เออตาย ตายตาย ฆ่าตัวตายทั้งวันเลย
โอ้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 ใส่แรปใส่แรป อ้าว
เออ
อ๋อตายแล้วอ่ะ
อ้าวแอดอ้าวแอดมินกูตายเฉยเลย
ตาย
อ่ะแอดมิน
อ้าวแอดมิน
ทำไมนายเป็นอะไรอ่ะเราต้องเป็นเพื่อนแอดมินเข้าไว้
เหลือเหลือคนหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเอา <laughs> เฮ้ยกูเอาด้วย
สู่ความเบื้องว้างอันไกลโพ้น
กูเอาด้วยกูเอาด้วย
เราแพ้
คุณว่า
แพ้
คุณว่าคุณหมอคุณหมอน
อ้าวไปหมดอีกแล้ว
ตายตายอีก
อะไรอ่ะโหอะไรเนี่ยทำอะไรกัน
พอดีทำไมศพเราเยอะจังวะ เฮ้ย
เผาเราโคตรเยอะ เฮ้ย
เผาเราโคตรเยอะ
ทำอะไรอ่ะไอ้ดำ
ไม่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 
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะเขาทำอะ
มองอยู่ มองอยู่
ไปไหนกระโดดตึกอะ
คนไทยไม่ได้
อ้าว
ไม่รู้กูไปก่อน
เฮ้ยไม่ตายนะเว้ยน่ะ
อย่า
ไม่ตายลงน้ำ
ไม่ตายได้ไงเราไปด้วย
คนไทยไม่ได้ คนไทยไม่ได้
สู่ความเวิ้งว้าง
อ้าคน
ไปหวันแล้วอ๋อรอ
อ้าวผมไม่ตายว่ะ
ไปแล้ว
ตกน้ำ
อ้าวตกน้ำ
ลงน้ำลงน้ำ
อ้าว